ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนคะ พวกเราก็อยู่ที่ตรงนะคะ ตรงที่ตึกที่สูงนะคะ ที่จะมาดูวิวของเมืองปารีสนะคะ ชื่อว่าตึกปารีส Montparnasse นะคะ เนี่ยค่ะ ก็มาดู มาดู เห็นไหม เห็นหอไอเฟลไหมคะ นี่นะ ก็จะพาดูวิวรอบๆเนาะ มาดูตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นหอไอเฟลนะหอไอเฟล อ่ะ ça c'est quoi ça la Défense เนาะ ก็จะมีบอกนะ แผนที่ก็จะมีบอกนะ
Bois de Boulogne, Arc de Triomphe là-bas, là.
อ่า
Le toit là, doré. Après les Champs-Élysées, là, le Grand Palais, tout ça.
C'est choquant. C'est bien là?
Vas-y, danse.
Merci. ถ้าใครที่มาที่ปารีสนะ คือเราต้องมานะ คือมันจะเห็นวิวรอบไปหมดเลย คือมันจะเห็นวิวรอบไปหมดเลย ก็คือสามร้อยหกสิบองศานะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งให้พวกเราเนาะ ที่พวกเราจะนั่งเนาะ No cash, please. Only credit card. Oh my god.
Au revoir.